การศึกษาเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญยิ่งของมนุษย์ คนเราเมื่อเกิดมาก็ได้รับการสั่งสอนจากบิดามารดา อันเป็นความรู้เบื้องต้น เมื่อเจริญเติบใหญ่ขึ้น ก็เป็นหน้าที่ของครูและอาจารย์สั่งสอนให้ได้รับวิชาความรู้สูง และอบรมจิตใจให้พร้อมด้วยคุณธรรม เพื่อจะได้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติสืบไป พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางสาวปรียานุช เค้าสีดา รองผู้อำนวยการโรงเรียน Nonsa-at Pittayasan วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสถานศึกษาให้รับผิดชอบ งานบริหารวิชาการ งานบริหารกิจการนักเรียน การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา มีองค์ประกอบตัวชี้วัด ดังนี้ 1.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ กลุ่มบริหารงานวิชาการ โรงเรียน Nonsa-at Pittayasan มีการประชุมบุคลากรครู เพื่อวิเคราะห์ข้อมูล จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการดำเนินการตามแผนพัฒนาเพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ส่งเสริมชุมนุมนักประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ การจัดสัปดาห์วิทยาศาสตร์ออนไลน์ สัปดาห์วันภาษาไทยออนไลน์ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมส่งเสริมการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต มีการจัดทำฐานข้อมูลคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการกำกับติดตามเพื่อปรับปรุงพัฒนาในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของบุคลากร โรงเรียนมีการพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน บุคลากรครู มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ ด้วยวิธีการและรูปแบบที่หลากหลาย ภายใต้สถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ครูได้นำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนรู้และการวัดผลประเมินผลได้อย่างเหมาะสม มีการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินและรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน มีการนำผลการนิเทศมาพัฒนา ปรับปรุง ส่งเสริม ให้ครูสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ และแก้ไขปัญหาของผู้เรียนต่อไป โรงเรียนมีการพัฒนาทักษะ การอ่านและการเขียนภาษาไทย โดยมีการคัดกรองนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เพื่อส่งเสริมทักษะการอ่านและการเขียนของผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้น และมีการประเมินความสามารถด้านการอ่านการเขียนของผู้เรียนทุกคน กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน มีการประชุมบุคลากรครู เพื่อวางแผนโครงการ กิจกรรมส่งเสริม สนับสนุน ให้ผู้เรียนทั้งด้านคุณธรรม จริยธรรม ความสามารถด้านกีฬา ดนตรี เช่น โครงการ To be Number One การเลือกตั้งสภานักเรียน อบรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด โครงการขยะแลกออก กิจกรรมแข่งขันกีฬาภายใน เป็นต้น กลุ่มบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนการบริหารงบประมาณ โดยเป็นคณะทำงาน และได้ดำเนินงานตามแผนงบประมาณประจำปี มีการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุ อุปกรณ์ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วน เพิ่มขึ้น กลุ่มบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนการบริหารงานบุคคล ส่งเสริมให้ข้าราชการครูพัฒนาตนเอง พัฒนาวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมการจัดทำ PLC ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ และทำข้อตกลง WPA เพื่อดำรงวิทยาฐานะ และขอมีวิทยาฐานะต่อไป ผลที่เกิดขึ้น ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพมากกว่า90%กลุ่มบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป พัฒนาอาคารสถานที่ให้ร่มรื่น น่าอยู่ เหมาะแก่การเรียนรู้ สถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ 1.2 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าร่วมประชุมปรึกษาหารือ เรื่องการจัดการเรียนการสอน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาด โรคติดต่อไวรัสโคโรนา และการจัดทำประกาศโรงเรียน Nonsa-at Pittayasan เรื่องการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โดยได้ส่งเสริมบุคลากรครู จัดการเรียนการสอนออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Google Classroom Line Facebook Zoom และช่องทางอื่น ๆ มีการจัดทำคู่มือ การวัดผล และประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน คู่มือการนิเทศภายในสถานศึกษา คู่มือการประเมินสมรรถนะของผู้เรียน คู่มือการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน คู่มือการอ่าน คิด วิเคราะห์ เขียน 1.3 ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการโรงเรียนให้รับผิดชอบงาน กลุ่มบริหารวิชาการ และกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน ซึ่งใช้รูปแบบในการบริหาร MED Model M Moral คุณธรรม A Active Learning กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนลงมือปฏิบัติ D Development มีการพัฒนานักเรียน ครู และตนเอง E Environment มีสิ่งแวดล้อมที่สวยงาม น่าเรียน ผลจากการบริหารโดยใช้ MED Model ในการบริหารงานวิชาการ ได้ดำเนินการส่งเสริมกิจกรรมต่างๆของนักเรียน ดังนี้ 1. กิจกรรมการประกวดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ของครูผู้สอน โดยการส่งคลิปการสอนของคุณครูผู้สอนเข้าประกวด 2. กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ออนไลน์ 3. กิจกรรมวันภาษาไทยออนไลน์ 4. ส่งเสริมนักเรียนเข้าประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ ระดับจังหวัด 5. ส่งนักเรียนเข้าประกวดบรรยายธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับจังหวัด 6. รางวัลระดับดีเยี่ยม การประกวด1โรงเรียน 1 นวัตกรรม ต่อต้านการทุจริต ประจำปีงบประมาณ 2564 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี 7. ส่งเสริมการจัดกิจกรรมชุมนุมนักวิทยาศาสตร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ อันดับ 2 โครงงานแผ่นกระเบื้องจากเศษถ่าน การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่วนภูมิภาค ประจำปี 2564 โดยสาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น 8. เข้าร่วมประกวดสิ่งประดิษฐ์ ประเภทส่งเสริมการท่องเที่ยว สบู่ดอกบัวแดง โครงการวันนักประดิษฐ์ ภายในหัวข้อ Thailand New Gen Inventors Award 2021 โดยสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ วช. ระหว่างวันที่ 2 ถึง 6 กุมภาพันธ์ 2565 ณ ศูนย์นิทรรศการและประชุมไบเทคบางนา กรุงเทพมหานคร ผลจากการบริหารงานกิจการนักเรียน ได้ดำเนินการและส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ 1. โครงการ To be Number One 2. โครงการขยะแลกออก 3. โครงการของหายได้คืน 4. กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด ปีการศึกษา 2564 5. การอบรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด 6. กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยภายในโรงเรียน 7. กิจกรรมปฐมนิเทศและประชุมผู้ปกครอง 8. ส่งนักเรียนเข้ารับการคัดเลือก วัฒนธรรมวินิต ภายใต้โครงการการสร้างภูมิคุ้มกันของสังคม ในมิติทางวัฒนธรรมส่วนภูมิภาค ประจำปี 2565 จังหวัดอุดรธานี นางสาวปรียานุช เค้าสีดา รองผู้อำนวยการโรงเรียน Nonsa-at Pittayasan ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบคุณค่ะ